พี่น้องเอ๋ย สมมติน้ำตามท้องเรื่อง ฉันเพียงเมื่อกลางเมียง ชาละวันอีแค่ยา แหลมหลายวันนี่บทไป ฝากไว้ในใจพี่น้อง ลำไลลองให้มวนงาม
ส่วนว่าโตฉันนาง เมียคือกันวิมาลา อายุฉันหน่อยกว่าบ่เท่าเด้อค่ะคุณพี่
มึงมาให้ผู้ใดเท่า
เอ้า ก็เว้าลอยๆไผอยากรับกันละไปตัว
กูว่าเงินแถบาทนี่ผู้ใดเขียนก่อนรับให้มึง
ก็ยายบิกี่นั่นเด้
โอ้ยกูที่ตบยายบิกกี้จักบาทอยู่จังไหนจังมาเท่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 ามันถือหลายคนมึงหูบ่
เจ้าเท่าอีหลีนั่นเนาะ
โอ้ย อย่าเถียงกัน อันนี้ก็เท่าสองคำกับเท่าสามคำกับเท่า
อ้าว
ก้อนสิว่าคนเบิ่งกะคักในแหม่
บ้างคักๆดู
เจ้าก็เท่าอีหลีละยาย
โอ้ยมาน้ำกันเด้อดิ มึงเด้อว่าวงเดียวกันเด้อ
เสียงก็ดีอยู่เด้อทาง
พุ่นน่ะ
หวังขึ้นเป็นตำนาน นางเอกหากำมายี เป็นคือเป่ารัศมีคือสิดีค่าแท้ ขอคุณแม่ ซอยยกสู เออ พี่น้องเออ
คืออยู่หมองนี่คืออยู่
คืออยู่บ่อง
คืออยู่ล่ำแบบนี้ล่ะเดี๋ยวเสียงบ่ไหลปันใดถือขี้อยู่ จังน้อยก็สิได้เป็นเป้ารัศมีในไพ่ผักหน้าเออเข้ากันอยู่หมองนี่เขียนถือกอยู่ผู้เขียนบทว่าเป็นหยังอภัยให้ โอ้โห โอ้นั่งข้อหม้อหมาอยู่นี่คือผัวของเรา
โคโมเค
ผัวของเรา
แม่
โคโมแค่ไม่ใช่โคโมหมา
มึง ข้อหม้อแค่ เบิ่งดีๆคือง่อยขวัญคือจังคืออีหยังแต่สู เสด็จพี่โอ้ท่านพี่ หลีกหลีกยังมานั่งเฉิดอยู่นี่ว่าเป็นว่องเจ้าของ
หนีออกนี้ทำไม ออกไป
เอ้ย โอ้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 หามึงเอ้ย สุดก็ได้เนาะ ท่านพี่ อัน นี่รายวันนี่นี่รายวัน นี่รายวัน
โอ้ย
ซื้อมาเอิญยากแม่มันจะซื้อ
เลียมเลียมเลียมเออ
เลี่ยมเลี่ยม
ซื้อเจะของกับเอิญ
เลี่ยมลาย
เลี่ยม
บ่ถือ
วัน
เลื่อมรายวัน
ว่ามันหนี
กูก็คืดน้ำหนีรายวันหลายเนาะ
กระไส้ให้เบิร์ดเด็กก็จะเป็นหนีไร้วันคือเก่าอยู่
อันเหลื่อมรายวันมาแล้วท่านพี่ค่ะคิดฮอดบ่
น้องวิมาลากับมาคือกันเป็นการเสด็จพี
เฮ้ย่ อีผากมึงหนีเอาหนีเดี๋ยวนี้กูมาก่อน
ฉันกับเมียคือกันไหม
เมียกระจ้างกูเมียไงแหม
กะสร้าง
หยุดเดี๋ยวนี้อย่าเถียงกันแบบนี้ก็จังซี่แล้วพี่ก็จังอยากมีเมียใหม่อยากมีเมียใหม่ย้อนพวกเจ้าเป็นจังซี่ละเถียงตะกันอยู่เบิดปีเบิดชาติ
โอ้ย สิมามีเมียใหม่อีหยัง แต่สองคนนี่มึงกับว่าสี่จักเทีย
โอ้ย มาเบาหล่อนใช่ไหม
มึงเสียกูเสียไหนมึงกับเบิ้งมึงแน่
แน่ แรกๆก็ว่ามักผู้เฒ่า เอาแต่เมียเฒ่าๆมากหลาย เนียงสิแล้วถ้าเขาเฮ็ดบ่ดีแน่ก็ว่าสิเปลี่ยนใจเอาเมียเด็กน้อย ใส่กกหูจะบาดอยู่
ผัวดิ
หัวหัว อันท่านพี่ที่ไปมีเมียใหม่จังได
บ่ยอมบ่ยอมแบบนี้น้องบ่ยอมไหมคะบ่ยอมบ่ยอมบ่ยอมไหมคะเสด็จ
อย่าไปยอมด้วย
เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้ การที่ข้าเจ้าเมียใหม่นี่มันก็เรื่องของไอ้พวกตัวพวกตัวโอ้โอ้
ว้าวว้าว
พวกเจ้าทั้งสองบ่มีสิทธิ์มาห้ามปาม เสี่ยวสิบคนร้อยคน
เอาโลด
มันก็เป็นสิทธิ์ของข้า
มันมีแห้ง
เอาจังสิ
เอาจากไหน
พวกตัวละแขกทั้งหลาย เฮาคือไปเมืองมนุษย์ไปฮับโตเมียใหม่ของเฮา
นั่น
เป็นทั้งมนุษย์ทั้งสวยทั้งงาม
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าอย่ายอมเลยเราสิเอาเนี่ยไหมเจ้าอย่ายอม
ไม่ได้นะท่านพี่ไม่ได้ไม่ได้
บ่ได้นะเพคะเสด็จพี่บ่ได้นะเพคะ
พี่ละเบื่อขนาดเลยจระเข้งี่เง่าสองตัวนี้ ทั้งเท่าทั้งงี่เง่า
บ่ได้นะเพคะเสด็จพี่
ไปไปไปขึ้นเมืองมนุษย์เดี๋ยวนี้
ต้องไปเอาอีหลี
ป่านนั้นก็ว่าหากูแพงกู
เดี๋ยวจะไหนดีละบัดพี่นางพี่นาง
มักผู้เฒ่าบัดสุดท้ายแล้วก็บ่เอากู
ใจเย็น ใจเย็นๆทั้งสอง
เอาไม่ได้เด้ ชละทู ยอมไม่ได้เด็ดขาดเจ้าต้องไปห้ามท่านพี่เจ้าไว้
แมน
เล่าบ่ยอม
เอาจังสิ
จัดการเอาจังไหน
ท่านพี่ขา
เอาจังไหนล่ะ
เดี๋ยวน้องสิไปเจรจาซะก่อนเด้อ คุยกันท่าเจรจาก็พี่ชะละทู่ท่าเดี๋ยว เจ้ากะละยาไปก่อนจัดการก่อน
เฮ้ย
เอาอีนี่คือเฝ้าคือเธอสู
เฮ้ย
เสียจังไหนดีล่ะ
คอยหู้แล้ว
หูจังไหน
เรื่องนี้ คอยกับบ่ยอม เจ้ากับบ่ยอม
เออ บ่ยอม เจ้าต้องไปเอาแล้วขึ้นมาห้ามให้เราไปเอาเมียไม่เด็ดขาดเด้อ
แมน
ข่อยเฮ็ดบ่ได้ดอก
ไปหยัง
อำนาจอยู่น้ำเล่าเหมือดแหม
เนี่ย
โอ้
จังซี่แล้ว ให้จะได้ดีแล้วปะเนี่ย